เสียง
สวัสดีครับคุณครูนิ่ม
สวัสดีค่ะ ได้ยินแล้ว
สวัสดีค่ะคุณครูนิ่ม
ค่ะ
สวัสดีคุณ
ค่ะ
สวัสดีคุณครูก่อน สวัสดีคุณ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณครูนิ่ม
สวัสดีค่ะ โอ้บางคนก็กินข้าว บางคนก็กินขนมแต่เช้าเลย อ่ะ ระหว่างรอเพื่อนนะคะ คุณครูลืมให้ดูรูปวันที่เราโชว์ของเล่นจำได้ไหมเอ่ย <laughs> มีรูปมาให้ดูนะคะ
ไหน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  ตัวอย่างใหญ่
เห็นตัวเองเห็นตัวเองหรือยังลูก <laughs> ระหว่างรอเพื่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะรอเพื่อนถึง 9:05 น.นะคะ เนี่ยเห็นไหมบางคน
โอเคครับคุณครูโอเคครับคุณครูโอเคครับ
ครับผม เนี่ยคุณครูเพิ่งสังเกตว่ามีอะไรนะ ต้นกระบองเพชรที่มันพูดได้ด้วยเนี่ย ใครเนี่ยข้าวหอมเนาะ
ซื้อเนี่ย
กูได้ยินไหมเนี่ยก้า
เพิ่งจะซื้อ
บอกคุณครูให้พี่กั๊กก่อนเร็วพี่กั๊กฝากบอก
คุณครูนิ่มค่ะ
ครับผม
ไปห้องน้ำค่ะ
ครับผม
หน่อไม้ แบ่งไว้ให้ครึ่งนึง
ใครเอาแมวมา ใครเอาแมวมานี่
แมวเหรอชิลีลูกเพื่อนชื่อชิลีนะคะ
ปืนเนื้อ ปืนเนื้อ หนูเลี้ยงแมวทั้งหมดสองตัวชื่อว่าไอ้มังคุดกับไอ้สิงโตค่ะ
เลี้ยงแมวทั้งหมดสองตัวแล้วมันอะไรยังไงนะลูก <laughs> มันอะไรยังไงนะ
ชื่อ
แมวชื่อว่าไอ้มังคุดกับไอ้สิงโตค่ะ
ไอมอนกับสิงโต อ๋อ
มันกับสิงโต
มันจะกินเก่งครับ
พี่รันอยู่ไหนเนี่ย
เลยอาหาร
คุณครูครับ
เก่งเนาะ
คุณครูครับผมสงสัยมากเลยครับ ว่า
ว่า ครับผม
ตะบองเพชรพูดได้อะมันชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้
กินจะไปเรื่องอะไรนกน้ำภาษาอะไร
สวัสดีค่ะ
นะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับทุกคนอีกครั้งนะคะ ครบ9:05แล้วเนาะเราจะเข้าเนื้อหาที่เราจะเรียนนิดนึงนะลูก
ดีครับ
เดี๋ยวเราทบทวนเนื้อหาที่เราจะเรียนนิด
สวัสดีครับ
วันนี้ก็มีเกมสนุกๆมาให้เล่นเหมือนเดิม แต่ก่อนที่จะไปเล่นเกมนะคะ เราก็ต้องไปเรียน
ครูไม่ปรับแต่งเกมใหม่บ้างอะครับอยากเล่นเกมใหม่
รู้ได้ยังไงว่าวันนี้ไม่มีเกมใหม่ <laughs> เดี๋ยวก่อนที่จะไปเล่นเกมมาทบทวนเนื้อหาก่อน
เพราะ ว่า ไม่เคยเอาเกมใหม่ให้เล่นเลย
การเขียนตัวเลขและตัวหนังสือแสดงจำนวน1ถึง10และ0จำได้ไหมเอ่ย เลขอะไรเอ่ยเลขอะไร
หนึ่ง
เลข 1เลข
เลขหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดสิบ
1 ฮินดูอาราบิก 1ไทยแล้ว1ตัวหนังสือสะกดยังไงลูก
ปราบตี อยู่สายปราบปราม อยู่สายยาบ้า
หอนออึงอหนึ่งหอนออึงอหนึ่งไม่เอกหนึ่ง
ยาเสพติด ก็เคยมาทำงานสำนักงานใช่ไหม
ถูกต้องหอนออึงอหนึ่งไม่เอกหนึ่งเนาะ ต่อไปนะคะต่อไปเลขอะไรเอ่ยเลข
เลขสองค่ะ
เปิดช่องอยู่
เลข2อันนี้เลข2ฮินดูอาราบิก2ไทยเนาะ
มาเจอที่หอมใหญ่ไม่หอม
แล้วสองหนังสือ สองแสดงจำนวนหนังสือ
ไม่น่าจะทำได้ขนาดนี้แล้วคนอื่นก็เดือดร้อนตั้งหลายคน
เก่งมากสองอ2นะคะ
ใช่ไหม
ต่อไปเลขอะไรเอ่ย
งอ สอง
เลขอะไรนะเลข3เนาะ
สาม
อันนี้ก็3ฮินดูอาราบิก3ไทยนะคะเลข3ไทยเห็นไหมถ้าตรงกลางอ่ะมันจะขีดสุดเลยเนาะถึงหัวเลย
แล้วว่าไงรู้ไหม เราเก่าขนาด
แล้วคำว่า 3 สะกดยังไงนะ
ไอ้นักข่าวสัมภาษณ์ ว่า
ต่ออา
นะเราสัมภาษณ์ในสาขาอะไรนะ
สออามอ3เนาะสออามอ3คำต่อไปนะคะเลขอะไรเอ่ย
ว่าอย่างนั้น แรงอีก
สี่
เลข4เนาะเลข4เลข4เลข4ฮินดูอาราบิกเลข4ไทย
มันออกโรงไม่ได้ไง
แล้วก็เลข4ตัวหนังสือเนาะคำว่า4สะกดยังไงนะคะ
ออกโรงเพราะว่าพอออกโรงเพราะว่าแกไม่เสียแกออกโรงไม่ได้
สออีสี
อีสี่เลขสี
ไม่เอกสี่
่
เนาะ ต่อไปเลขอะไรเอ่ย
ห้า
เลข5เลข 5 เลข
แต่ก็ลุกขึ้นมาเบาสัก
หออาหาร
5 ฮินดู
แป๊บนึง
ไม่โท
อาราบิก
ห้า
ถึงจะยากเลย
เลข5 ไทยแล้วคำว่า5สะกดยังไงลูก
คุณนิ่ม หออาหารไม่โทห้า
สวัสดีค่ะ
ที่ไม่พูดเลยหรอก
หอ อาหาไม่โทห้าเนาะ
เดินเบาๆสักแป๊บนึง
ห้า
ต่อไปเลขอะไรเอ่ย
หออกกอหก
ห ก โอก
สวัสดีค่ะ
หก หก
หอ
สวัสดีลูก
กอหกหออกกอหก
เดี๋ยวมาทบทวนตัวเลขพร้อมกัน
หออกกอ
หกเนาะอันนี้เลขหกฮินดูอาราบิก
หอ
เลขหกไทยเลขหกตัวหนังสือคำว่าหกตัวหนังสือก็คือหอโอกอหกนั่นเองสระโอไม่ปรากฏให้เราเห็นเนาะ
หอโอ หอก หอกหก หอกอหก
เราจะสะกดว่าหอโอกอหกเนาะลูกเนาะ
นี่
ต่อไปเลขอะไรเอ่ย
ได้ยิน
โอ
เลข
แม่พูดถึงก็ไม่รู้
เจ็ดนั่นเอ งเนาะอันนี้เลขเจ็ดฮินดูอาราบิก
พูดทีละคนละคน ใช่ไหมใครพูด
เลขเจ็ดไทยแล้วคำว่าเจ็ดสะกด
เอด เจ็ด
ตามที่เราเป็น
ยังไงเอ่ย
ใช่ไหมเปล่า
จอ
ก็ไม่รู้ก็สอน
จอเจ็ด
ก็สอนถูกพูด
จอเอ
เอด
จอ
จอเจ็ดสระเอจะมีเอ
เจ็ด
จอเจ็ด
กับอะแต่ถ้าสระเอมีตัวสะกดมันจะกระโดดไปเป็นไม้อะไรเอ่ยไม้อะไรเหมือนเลข
จอเอจอเจ็ด
ไม่ไป
แปด ไม้ไต่ขูนั่นเองคำต่อไปเลขอะไรเอ่ย
แปด
ปอเอดอแปดเอดอแปด
เลขแปดเนาะ อันนี้เลขแปด
ปอเอดอแป
ฮินดูอาราบิกเลขแปดไทย
ดอแปด
คำว่าแปดตัวหนังสือก็สะกดว่าอเอดอแปด
อเอดอแปด
ต่อไป เลขเก้าใช่ไหมเอ่ยเลขเก้าสะกดยังไงเอ่ย
โอเอาเกา
เอา
เอาไม่ถูกกัน
ไม่โทเก้า
กอเอาเกา
เอาไม่โท
เอาเกา
ไม่
เก้า
ไม่ถูก
โทเก้าเนาะ
เก้าไม่โทเก้า
ต่อไปเลข
10
10นั่นเองสออีบอ
สอ บอสิบ
อีบอสิบ
สิบ
สออีบอสิบ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะลูก
คืออะไร
แป๊บหนึ่งนะคะ
อะไร เย้ เย้ ครูครับเล่นเกมได้ยัง
ยังเลยเหลือเลขหนึ่งเลขอะไรเอ่ยคิดว่าเลขอะไรเอ่ย
11
<laughs> ไม่ใช่เลขก่อนหนึ่งเลยเลขอะไรเอ่ย
เลข2
ศูนย์
ใช่
0
ใครสะกดคำว่าศูนย์ได้เล่นเกมเลยอะ
ศูนย์
เอาใครสะกดคำว่าศูนย์ได้เล่นเกมทันทีเลย
อูนอศูนย์
ศูนย์
โอ้ผม
มันมีตัวการันด้วยมีตัวการันด้วย
ดอก
สออูนอศูนย์ยอยักษ์การันเนาะ ยังไม่จบแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันคิดหน่อยว่า ตัวหนังสือแสดงตัวเลขไหนที่ เห็นหน้าจอครูไหมลูก หน้าจอที่เป็นกระดาษเปล่าๆหน้าจอที่เป็นกระดาษเปล่าๆ
เห็นครับ เห็นครับ เห็นครับ
เดี๋ยวแชร์ใหม่แล้วกัน โอเค อ่ะ ตัวหนังสือแสดงตัวเลขไหนที่เด็กๆคิดว่ามันเขียนยากที่สุดเลย
ศูนย์
คำว่า ตั้งแต่เลข0ถึงเลข10เลย คิดว่าคำไหน
เลขศูนย์
คำว่า0นะ เลข7เลขอะไรอีกขออีก3คำอีก3คำ
9 9
เลข
9
9ปเอาเกาไม่โท9เลข อีก2 คำ
เลข 8ปแอก
ปแอด 8อีก1คำ
8
หอโอปอ
หออีบอ10
หออีบอสิบ
เสียงคำว่า10เยอะที่สุดนะคะสออีบว10เนาะ รู้ไหมเอ่ยว่าคำพวกนี้มันจะไปอยู่วันไหนเอ่ย วันจันทร์ที่เขียนตามคำบอกนะคะ <laughs> วันจันทร์ที่เขียนตามคำบอกนะคะ เนี่ยนะมี5คำนี้ เนาะ
ปอเอเ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแล้วเด็กๆคิดว่าที่เราเรียนไปแล้วเนาะ จำนวนใด กับจำนวนใดบวกกันแล้วได้10บ้างเอ่ย
9 บวก 5 ครับ
5 บวก 5ครับ
เมกาลูก
เยอะ
เมกาลูก3ตัว3ตัว4ตัวนะคะ4ตัวก็ จุดละ100คะแนนนะคะ อ่ะล้อเล่นเนาะล้อเล่นล้อเล่นอ่ะ
0 บวก
อะไร
10
บวกจำนวนใดกับจำนวนใดบวกกันแล้วได้10บ้างเอ่ย
0บวก 10
ติ๊กตอกติ๊กตอก
9กับ 1ครับ
9บวก1นะคะ
5บวก 5
แล้วก็เป็นการสลับ
5 บวก 5 ครับ
5 บวก 5ครับ5บวก5
ตำแหน่งกันจำได้ไหมเอ่ยถ้า9บวก 1 ได้ 10แล้ว1บวก
5 บวก 5ครับ
8
9ก็จะต้องได้10ใช่ไหมเอ่ย
ใช่ค่ะ
ต่อไปอะไรอีกนะ
มาแล้ว
อะไรนะได้ยิน 8บวก2เหรอคะ
0บวก
5บวก5ได้10ครับ
5บวก
5 ได้ 10 ค่ะ
5 ได้ 10อะไรอีกเอ่ย
0บวก10
6บวก6
พูดดังๆ
1บวก 10
บวก 3ครับ
8 บวก
8 4 ค่ะ
4
4บวก6ได้ 10ครับ
0 บวก10นะคะ0บวก10เมื่อสลับตำแหน่งกันแล้วก็จะได้10
8บวก 2มีใช่ค่ะ
ใช่ไหมเอ่ย 10บวก 0
8 บวก2
8 บวก2แล้วเมื่อสลับตำแหน่งกันแล้วสลับที่กันแล้วก็จะได้2เท่าไหร่นะ2
2 บวก
2 บวก
บวก
8
8นั่นเอง มีอะไรอีกนะ
3 บวก 7ค่ะ
3 บวก 7
บวก 7 ครับ
3บวก7เมื่อสลับที่กันแล้วก็จะได้7 บวก
7 บวก3 ครับ
3เนาะลูก7บวก3
เครื่องกูพิมพ์เนี่ย
มีอะไรอีกไหมนะ
7 บวก3
แล้ว4บวก6ได้ไหมเอ่ย
6 บวก 4
ไม่ได้ครับ
4บวก6แล้วก็6บวก4ก็ได้เท่ากับ
6 บวก 4
10 เหมือนกันเนาะ ใช่เลย
ดาว
6บวก
จะมีทั้งหมด1 2 3 4
6บวก 4 6บวก
มาทบทวนก่อนเนาะ
6บวก4
จำนวนที่บวกกันแล้วได้ 10ได้แก่9บวก1
4บวก
1บวก9 5บวก5เนาะ0บวก10แล้วก็10บวก0 8บวก2แล้วก็2บวก8ใช่ไหมลูก3บวก7แล้วก็7บวก3เนาะ6บวก4แล้วก็4บวก6เนาะ4บวก6
อิสตา
ทีนี้และจะเป็นถึงตาเล่นเกมแล้ว
เกม
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะลูก แป๊บหนึ่งนะคะ
ยังกิน หนูยังกินข้าวอยู่
คุณจะกินอะไรอยู่เนี่ย
ซ่า
ครูครับหนูขอไปกินน้ำได้ไหมคะ
วันนี้ ได้ครับ วันนี้เป็นเกมใหม่นะคะ เกมใหม่เนาะ เด็กๆสามารถเอาไปเล่นเวลาว่างได้เหมือนเดิมนะคะ
เล่นเกมเล่นเกมเกมเก
<laughs>
ม
เกมเกมมาเกม
เห็นหน้าจอหรือยังเอ่ย
เห็นแล้วครับ
อร่อย
เห็นแล้วค่ะ
อ่ะ
เห็นแล้วครับ
เกมชื่อว่าเกมจำนวนสองจำนวนที่บวกกันได้10เนาะ ที่เราเรียนไปแล้วทบทวนไปแล้วเนาะ ให้เด็กๆเนี่ยเลือกเครื่องหมายถูกจำนวนสองจำนวนที่บวกกันได้10เนาะ เลือกเครื่องหมายถูก จำนวนสองจำนวนที่บวกกันได้10และเลือกเครื่องหมายผิดจำนวนสองจำนวนที่บวกกันได้มากกว่าหรือน้อยกว่า10ความเร็วมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะลูก อันนี้คือความเร็วช้าที่สุดเลย <laughs> ช้าที่สุดของเกมนี้นะคะเลือกมาให้ความเร็วช้าที่สุด
ครูเล่นได้ยังเนี่ย
พร้อมหรือยัง ฮะอะไรนะไม่อยากเล่นอ๋อไม่อยากเล่นเหรอ
ครับคุณครู
อยากเล่นอ๋อโอเค
เล่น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 
พร้อมแล้ว ความเวลานะคะเวลาบอกก่อนเนาะเวลามันมีทั้งหมด2
เล่น
นาทีแต่คำถามเนี่ยมันจะวนกันมาเรื่อยๆถ้าเด็กๆสามารถตอบได้เร็วคะแนนก็จะได้เยอะนะคะแต่ถ้าตอบได้ช้าคะแนนก็จะได้น้อยเนาะ พร้อมแล้วไปกันเลย
ลุย let's go
นะถูกผิดตรงนี้นะ2 บวก 8ถูกหรือผิด
ถูกค่ะ
ประหารชีวิต
1 บวก 9ถูกหรือผิด
ถูก ค่ะ
หาชีวิตก็เหมือนผีมีแต่ไม่เคยเห็น
5 บวก 5 ถูกหรือผิด
ว่าอย่างนี้
เออบอก
แล้ว
ไม่เจช่วยพี่ด้วย
มาว่าเขาใหม่เองดี
7 บวก 2 ถูกหรือผิด
เพื่อน ตอนเข็มมาโอ้ขนาด
ผิดนะผิดนะ
เอาเขาไปยืนชี้หน้าว่าเขาอีก
8 บวก 2ถูกหรือผิด
ประเด็นเครื่องแต่เรื่องนั้นเลยว่า
ถู
ชายคนนี้นิสัย
ถูกนะถูกนะ
กไหน 8 บวก 2จะได้
8 บวก 2 เท่ากับ 10 4 บวก
ถูก
6ถูกหรือผิด
8 บวก 2 ก็ 10ไง เออมีที่ไหนได้ไง
ถูก คิดให้มันได้10นะลูก
มั่ว
เองหมอความผิดเองเหรอนะ
6 บวก 1เท่ากับเท่าไหร่
เอาปากกาเข็มก่อน
เท่ากับ 7 ถูกหรือผิด
เข็มก่อนดูข่าวไหม
ผิดเนาะ8 บวก 1 เท่ากับเท่าไหร่ 9 9 แล้วถูกหรือ
ไอ้มองที่ที่นั้นจะไปปลูกผัก
ค่ะ
ผิด
เปลี่ยนเรื่อง แล้วก็เปลี่ยนเรื่อง
ผิดเนาะ
ผิด
ให้มันได้ 10นะลูก9 บวก
ที่ว่า เนี่ยนะ
1เป็น
แล้วก็ไอ้
10ถูกต้อง3
ถูก
บวก 7 เป็นเท่าไหร่
กับโจ้ เป็นพิธีกรช่องวันเนี่ย
เป็น 10ถูกหรือผิดถูก0 บวก 10ถูกหรือผิด
ก็
2 บวก 6ถูกหรือผิด
ไม่รู้จักผมก็ให้โนเนมแล้วก็
10 บวก 0ถูกหรือผิด ถูกนะ7 บวก 3ถูกหรือผิด5 บวก 4เป็น9 9ถูกหรือผิด ไม่ทันแล้วนะคะไม่ทันแล้วนะคะ2 บวก
ด้วยดีกว่า
9ถูกหรือผิด
ขาที่เนาะ
4 บวก 5เป็น9 9ถูกหรือผิด อ๋อไม่ทันแล้วนะคะไม่ทันแล้ว6 บวก 4เป็น
แต่เป็นอย่างเงี้ย
ขาแล้วนะ
2 บวก 7
กิน
ที่แตะหัวคือแตะขาหมด
ถูกหรือผิด
ก็ตั้งหลาย
แล้ว
เอาเวลาจะหมดแล้ว
วัน เป็น
ถูกหรือผิด
เป็นม่วง
ผิดนะคะ
เป็น
เวลาที่เราเล่นด้วยกันได้ทั้งหมด
หนักขาหนักตัวไปหมดอะไรเงี้ย
เวลาที่เราเล่นด้วยกันเราได้คะแนนทั้งหมด17คะแนนนะคะ17คะแนนเนาะ
เอ้ยน้อยจัง
มา
leaderboard ก็สามารถ
มาเอาไม่ได้
อันนี้เดี๋ยวคุณครูใส่ไว้ก่อนเล่นพร้อมกันทั้งห้องนะคะ
ถ้าไม่ดีกดเส้นไปดิน
ไอ้แปะหัวไอ้แม่
เอาไปแข่งกันนะเอามาแข่งกันนะ
กดเส้นนวดเส้นขา
พร้อมกัน
ขากดที่เส้นกดแรงๆเส้นตึง
มาแข่งกับคนนี้นะคะกับทีมของเรานะคะ
เอาเกงในใส่เขาสิ
ใครอยากเข้ามาแข่งก็ได้เลยนะคะ
ใส่เข้ากางเกงใน ใส่เอวไว้ก็ได้
ใส่เสื้อผ้าเสร็จดิ
ใส่เสื้อผ้าก่อน
เล่นตอนนี้
ใส่เสร็จแล้วก็ไปกิน เดินไปกินน่ะ
เล่นพร้อมกัน
เดี๋ยวเรากลับมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งเนาะว่า จำนวนไหนที่บวกกันแล้วได้ 10 บ้างนะคะ
ลืมกินยาลดไขมันที่เรียกว่ามันต่ำลงมาตรงนี้
อุ้ยศูนย์
ที่เต็มจะ 145
อ่ะ
ไป
แต่109 100
จำนวนสองจำนวนที่บวกกันได้10ได้แก่1บวก9 9บวก 1ใช่ไหมลูก2บวก8
1 บวก 9
8บวก2 3บวก7 7บวก 3
3 บวก7
6บวก 4 4บวก6
บวก
6บวก4 เนาะ
บวก 3
10บวก
4 บวก
0 แล้วก็0บวก10อีกหนึ่งจำนวนที่คุณครูไม่ได้พิมพ์ก็คืออะไรเอ่ย
6 บวก 0 0 บวก 4
อะไรที่มันบวกกันได้10เหมือนกันนะ อีกหนึ่งจำนวน
บวก 5 5 บวก 5
5 บวก 5เนาะ ใช่เลยแต่5บวก5ไม่สามารถสลับที่กันได้แบบนี้นะคะอันนี้มันเป็นการสลับที่เห็นไหมอันนี้1อยู่หน้าอันนี้1อยู่หลัง9อยู่หลัง9อยู่หน้าเป็นการบวกกันโดยการสลับที่เนาะ
กลับมากับไปสีแล้วก็ตกเนี่ย มีกี่กล่อง นี่ ใหญ่มันถูกแต่ว่าที่นี่
อ่ะทีนี้ใครอยากได้เกมไปเล่นบ้าง
นี่ดูมาหลายรอบหลักๆก็มีแล้วยืนดูแล้ว
หนูไม่เอา
สนุกนะแล้วก็พิมพ์ชื่อ
แล้วเหรอ
ซื้อได้พอ
ลืมบอกว่า
เอาค่ะ
พิมพ์ชื่อเล่นตัวเองได้นะลูกพิมพ์ชื่อเล่นตัวเองได้เนาะ
ว่า ไม่แล้วก็ไปนู่น
เขาไม่รู้อะไรอยู่แล้วก็แล้วแต่เราก็เลือกไปตาม
อ๋อ
แล้วก็เอามาแข่งกันได้นะคะ
มันก็วนไปวนมาก็
เอาค่ะ
โอเค เรามาถ่ายรูปกันก่อน
เพื่อเธอถูกใจมากมันก็เดี๋ยวก็
ถ่ายรูปกับอะไรดีนะวันนี้อยาก
คุณครูครับเกมชื่อว่าอะไรครับ
ชื่อเกมว่าจำนวนสองจำนวนที่บวกกันได้10ครับ วันนี้อยากโชว์อะไรบ้างเอ่ย <laughs> บางคนก็โชว์ปืน
คุณนิ่มค่ะวันนี้หนูโชว์ไม่ได้ว่าหนูไม่มีตุ๊กตาเพราะว่าหนูอยู่ที่บ้านตาแล้วค่ะ
จิ๋วนะคะ อ๋อเอางี้ เดี๋ยวขอทั้งหมด3รูปเลย รูปที่1ผู้ชายทำแบบนี้ ผู้ชายทำแบบนี้รูปที่1นะคะรูปที่1ผู้ชายทำแบบนี้ผู้หญิง mini heart นะลูกโอเคไหม ผู้ชาย act หล่อก่อนผู้ชาย act หล่อก่อน ผู้ชาย act หล่อก่อน ผู้หญิง mini heart รูปแรกนะรูปแรก
ครูครับหนูมองไม่เห็นคุณครูครับ
ฮะไม่เห็นตรงไหนเอ่ย
ไม่เห็นหน้าคุณครูครับ
ค่ะ
หน้าคุณครูไม่เห็นเห็นเพื่อนไหมลูก
ไม่เห็นเลยครับ
ชื่อหนูชื่ออะไรลูกพอตโต้หรือเปล่า ไม่ใช่ ใครเปิดไมค์บอกหรือเปล่าเมื่อกี้ใครบอกคุณครูคะใครบอกว่ามองไม่เห็นหน้าคะ โอ้
ไม่เห็นหน้า
ไม่เป็นไรค่ะครูเห็นหน้าจออยู่แต่ว่าไผ่เขาไม่เห็นเพื่อนๆเฉย
อ๋อ อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ
ๆเห็น PowerPoint อยู่ค่ะ
อ๋อค่ะ
อืม
อ่ะขอภาพแรกก่อนวางของเล่นวางของเล่นก่อนเอางี้ก่อนเอางี้ผู้ชายทำงี้ ชายทำแอคหล่อแอคหล่อเออแอคหล่อแอคหล่อผู้หญิงทำ
อะไร ลูก
mini heart
มันต้องตกไม่งั้นมันก็ไม่เห็น
เออ
ไม่ยากอะไรออกแล้วเข้าใหม่
mini heart แบบนี้ลูกเอานิ้วใช่ไหมนิ้วแบบนี้ฟืบ
เอาใหม่กัน
ฟืบมางี้ฟิบ พลิกมาพลิกมา ก็เป็น mini heart แล้ว อ่ะ ขอรูปแรกนะคะพอตโต้เปิดกล้องลูก
แขนเลย
อ่ะรูปแรกนะคะเอาขออย่างนี้ก่อนขออย่างนี้ก่อนจะได้เหมือนกันนะคะจะได้เหมือนกันเนาะ <laughs> ขออย่างนี้ก่อนผู้ชายผู้ชายอย่างนี้ผู้ชายแอคหล่อผู้หญิง mini heart ค่ะผู้หญิง mini heart หนึ่ง
เหมือน
หนึ่งสอง สาม โอเค เดี๋ยวขอภาพที่สองนะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะลูก เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ <laughs> อยากโชว์อะไรเตรียมไว้เลยนะคะอยากโชว์อะไรเนาะ อยากโชว์อะไร อ่ะถ้าอิสระทำท่ายังไงก็ได้ท่าไหนก็ได้ที่อยากทำนะคะอีกหนึ่งท่านะคะ ท่าไหนก็ได้ที่อยากทำ <laughs> พร้อมหรือยังหนึ่ง สอง สาม <laughs> โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะลูกเดี๋ยวให้อีกภาพหนึ่งนะคะอีกภาพหนึ่งเนาะ เดี๋ยวไม่เจอกันนานเดี๋ยวจะคิดถึงกัน
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
<laughs> อีกภาพหนึ่งอยากโชว์อะไรก็โชว์ได้ โอ้โหปูไทยก็มานะคะแมวก็มานะคะหุ่นยนต์ก็มานะคะตุ๊กตาก็มีนะคะเอาเร็วกุนซือเร็ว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 กุนซือ ออก้าหายไปไหนเอ่ยข้าวหอมพอโต้หายไปไหนเอ่ย
หายไปจากกันหมด
อาไบหายไปไหนเอ่ย อะไรเอ่ยมองไม่เห็นโทรศัพท์อ๋อแอบถ่ายรูปคุณครูไว้ด้วยเหรอ <laughs> อ๋อหุ่นยนต์ก็มานะคะ ข้าวหอมเมก้าหายไปไหนลูกพอโต้
ยัง
เอาครูจะถ่ายรูปแล้วนะเมก้าหนึ่ง เอาหนึ่งสอง สาม โอเค
อ่าถ่ายรูป
วันจันทร์นะคะ วันจันทร์เดี๋ยวเราจะดูรูปทั้งหมด3รูปนี้ของเรานะคะ สวัสดีค่ะลูก สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายลูก
บ๊ายบายครูนิ่มสวัสดีค่ะ
ค่ะ บ๊ายบายลูก เดี๋ยวส่งเกมให้นะคะบ๊ายบายลูก
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ